สวัสดีครับ วันนี้ พามาดู ต้นพันชั่งกำลังออกดอกนะครับ ต้นทองพันชั่งนะครับโทษครับพูดผิดทองพันชั่ง ซึ่งว่าใบนี้คนโบราณเนี่ยจะเอามาตำมาโขลกให้แหลก กรองเอาแต่น้ำแล้วก็ไว้ไปย้อมผมนะครับผมเคยทดลองทำแล้วว่า มันก็เพียงแค่สีคล้ำๆไม่ถึงกับดำนะครับ คนที่ผมหงอกผมขาวย้อมไปแล้วมันก็ทำให้สีคล้ำๆหน่อย ไม่ดำนะครับดำไม่มาก ผมปลูกไว้ใต้ร่มเงาของต้นมะม่วงนะครับ ช่วงเช้า เงาของต้นมะม่วงเขาจะมาคลุมนี้หมดแต่ช่วงบ่ายๆครับถ้าช่วงบ่าย เขาจะโดนแดด เขาโดนแดดช่วงบ่ายนะครับ ปลูกง่ายครับปลูกง่ายแล้วโตไว ขอให้มีความชื้นหน่อยใช้ได้ ผมใช้กิ่งนะครับ เอากิ่งไปชำแล้วก็ย้ายมาปลูก ชำลงถุงนะครับ นี่ครับดอกเขา เป็นดอกสีขาว ดอกสีขาวเล็กๆ ดอกก็ไม่มีกลิ่นนะครับ ลักษณะใบของเขา ลักษณะใบไม่โตนะครับยาวรี ใบไม่โตมากนะครับ ความกว้างสุดประมาณสักน่าจะเป็นสัก4 เซนยาวก็อาจจะ5 เซนหรือ10 เซนนี่นะครับ แล้วแต่ การเจริญงอกงาม ถ้าปุ๋ยดีดินดีก็ต้นจะโตนะครับส่วนของต้นของผมนี้ สูงจากพื้นก็ประมาณสัก2 เมตรกว่านะครับ ดอกกำลังบานสะพรั่ง เดี๋ยวผมจะเอาไปเทียบกับ ต้นอังกาบนับอังกาบหนูที่เมื่อสมัย 3-4 ปีมาแล้วที่เขาว่า เป็นยารักษามะเร็งนะครับ นี่นะครับ ต้นอังกาบหนู ลักษณะใบเขาไม่แตกต่างกันมากนะครับ ครับ ใบก็โตพอๆกัน แต่ว่าที่สังเกตง่ายๆคือ อังกาบหนูที่ว่ารักษามะเร็งนี่นะครับ ต้นเขาจะมีหนามนะครับหนามเขาคมมากนะครับหนามเล็กๆเห็นไหมครับนี่ หนามเล็กๆก็คมมาก หนามเยอะหนามออกตามข้อตามช่อ นะครับหนามเขา ลักษณะใบลักษณะต้น คล้ายๆกันนะครับแตกต่างกันตรงที่ว่า สีดอกกับ ต้นอังกาบหนูนี่ก็มีหนาม นะครับ ต้นดอก ต้น อังกาบหนูนะครับ ดอกเขาจะออกสีเหลือง แต่ต้นทองพันชั่ง ครับดอกสีขาวดอกเล็กกว่า แต่ต้นอังกาบหนูดอกสีเหลืองสวย แล้วดอกเขาจะโตกว่านะครับ เทียบกันดูนะครับ โตกว่ากันเยอะเลย ลองดมกลิ่นดูว่าหอมไหม ไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีกลิ่นทั้งอังกาบหนูทั้งต้นทองพันชั่งนะครับไม่มีกลิ่น ครับสำหรับวันนี้ก็พามาดูเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ